คลิปนี้ผมจะมาแข่งหาตัวละครใน Toilet Tower Defense กับพี่มารุว่าใครจะสุ่มได้ตัวดีที่สุด โดยผมมีเวลาแค่1ชั่วโมง ผมกับพี่มารุต้องไปสู้กับโถส้วมเพื่อที่จะได้เงินไปสุ่มตัวละคร ก็ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ และใครไม่ได้กด sub เนี่ยฝากอะไรนะ
ฝากจิ้มปุ่ม sub ด้วยนะครับ
ครับไม่งั้นพี่มารุเกตูดนะ
ไม่ใช่ครับ
บิวปกรณ์ช็อปร้านบริการขายไก่ตันราคาถูก มีไก่ตันให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นไก่ตันผลคิสเนะไก่ตัน7หมัดเขาก็มีและไก่ตันเผ่า V4 มีเยอะมากนะครับพูดไม่หมดเนี่ยผมขึ้นให้แล้ว ID map Toilet Tower Defense เขาก็ยังมีตัวละครและ ID ให้เลือกโคตรเยอะใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโยสุดหล่อโยผม Atgiz นะครับวันนี้อยู่กับใครเนี่ย
มารู้ครับ
มารู้เฮ้ยเกมมันมีไข่เลยด้วยไม่รู้เว้ยเฮ้ยกูกดเปิดดิกดเปิดดิเฮ้ยมัน
เหมือนจะเป็น เปิดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยได้จริงด้วย
กูกดแล้วมันเด้งอ่ะมันได้อะไรวะเฮ้ยมัน
เปิดได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
อ๋อมันมี quest ให้เราทำวันนี้ต้องแข่งกันเจมมึงเห็นเงินในตัวกูวะกูมี194มึงมี99 ลอง
อ้าวทำไมมีเยอะกว่ากูวะ
trade ได้ไหมลองกดยอมรับดิรับ trade ดิกูให้เงินมึงได้ไหมให้ไม่ได้วะไม่ให้หรอกไอ้เหี้ยกูโกงมาแล้วกูชนะมึงแล้ว
อ้าว โอ้โห
มาเจม
กูมีแค่ 99เอง
มานะครับ1ชั่วโมงนะปึ๊บเราจะต้องมาแข่งสุ่มตัวละครกับพี่มารุมานะครับทุกคนผมจะใช้เทคนิคนี้นะครับคือปกติอะเวลาคนเล่นกันอะเขาจะไอ้นี่กันนะครับทุกคนเขาจะตั้งฐานแล้วก็สู้จนกว่าจะชนะนะแต่ผมจะเลือกโหดสุดนะทุกคนแล้วปล่อยให้มันตีบ้านแตกนะครับคืออันนี้พี่มารุมันไม่รู้นะครับตัดไปที่มุมกล้องพี่มารุมันก็จะตั้งแบบเฉยๆอ่ะ
ชิบหายแล้ว เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน
เรามีศักดิ์ศรีโถส้วมไปเดิมพันกับพี่มารุนี่ครับเราปล่อยมันเลยไปนะเราไม่ต้องตั้งนะครับโหแต่มันอยู่ไกลอะตรงเนี้ยชิลนะครับจิบน้ำชารอกิบิดีดอมดอมเยสเยสกิบิดดอมเยส
ระวังเยอะซะด้วย เฮ้ย อะไรอะไข่อะไรมาทุกคน เมื่อกี้เนี่ย กด skip เลยแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยว200เรา up เลย นี่ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค หมดละ เคลียร์แล้วตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราขายออกเลยนะ ไปเน้นข้างหน้าดีกว่านะครับ skip เลย ต้องรีบจบให้ไวที่สุดนะครับ อันนี้ เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ดวงแล้วครับ ถ้าเราจะสุ่มเนี่ย ผมว่ามีโอกาสออกยากมาก เพราะว่าตัวแต่ละตัวนี่มันบอกเปอร์เซ็นต์การออกอยู่นะครับ บางตัว 15% บ้างเนี่ย แล้วตอนที่ผมสุ่มมาเนี่ย ผมได้แต่ตัวอันนั้นอ่ะ ผมจำไม่ได้อะทุกคน อัพไป ช้าจริง นอนรอได้ปะ
ทุกคนเห็นไหมมันทำลายฐานแล้วนะครับโอ้โหตัวหนึ่งทำลายน้อยมากเลยอะเยอะๆหน่อยจะได้รีบแพ้นะครับทุกคนจำตัวนี้ได้ไหมครับผมไปอ่านเมนน้องคนนึงนะครับคือตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เราไม่ติดสตันนะครับเนี่ยสมมติระวังตัวอื่นข้างๆอ่ะคือเวลามีไอ้พวกแมงมุมหรือว่าตัวถลับเนี่ยคือเราจะไม่โดนนะครับมันจะคือมันก็โดนแต่มันลดระยะเวลานะครับปล่อยให้ฐานแตกนะครับตาหนึ่งก็ได้เงินเยอะแล้วนะคือไม่ต้องเสียเวลามาเล่นแบบ20นาทีนะครับคือด่านหนึ่งมันใช้เวลา20นาทีอะทุกคนสกีบีดีดอมดอมเยเจมาน่าจะแตกนะครับตรงนี้ตึ๊บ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 เรียบร้อยเห็นไหมทุกคนผมได้มา35มาแล้วครับทุกคนเราเหมือนเดิมเลยเลือกฐานนี้นะครับอุ้ยไอตรงนี้ใกล้อยู่นะเฮ้ยนี่ไงทำไมเลือกเหลือ100วะอ๋อโป๊ก โป๊ก โป๊กไม่เข้าทีละ10เราตัวใหญ่มานะครับนี่ตัวเล็กแว้นว่ะเรียบร้อยทุกคนเราได้มาอีก30เหรียญนะครับผมจะเก็บไปสุ่มทีเดียว900นะนี่ผมมี250เหรียญและชิลนะครับเราชิลเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เลือกเปิด auto skip ไว้นะครับแต่เราไปดูพี่มารุดีกว่าตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแค่7นาทีเองนะผมได้ไป30บาทแล้วเป็นไงบ้างน้อง
จบด่านยังมึงอะ
ทำอะไรอยู่จบแล้วมึงจบยัง
ไวจังวะ ยังไม่จบเลย
เหรอ
เออ <laughs>
สวัสดีดอมทอมเย็ดเย็ดเย็ดมีบทลงโทษดีไหมไม่มีดีกว่า
ไม่เอา ไม่มี
ตอนนี้ก็มีแค่4ตัวแต่
สี่ตัวเท่ากันอะตั้งแต่เล่นตอนนั้น
ไม่นับนะ อ้าวเหรอ ชิวจังเลยทุกคนไปดีกว่าเราจะบอกความลับนี้กับพี่มารู้ไม่ได้นะครับมันจะรู้ต่อเมื่อลงคลิปนี้นะครับว่าทำอย่างนี้ได้
เดี๋ยวบอสก็ออกมาแล้วเนี่ยใช่ปะเดี๋ยวรอดีกว่าจะมาหรือยังนี่ไงมาละตายตายไม่รอดไม่รอดเรียบร้อย <laughs> ต่อ
ตรงนี้ก็ใกล้อยู่นะทุกคนมันต้องมีด่านที่ใกล้กว่านี้อะผมว่าแต่ด่านนี้น่าจะใกล้สุดแหละทุกคนจะแตกแล้วเรียบร้อยกลับไปที่ล็อบบี้นะครับคือผมสงสัยนะครับทุกคนว่าด่านหนึ่งเนี่ยมันจะใช้เวลาจบนานเท่าไหร่ผมจะลองไปที่ Toilet City นี่มันจะใหญ่ไหมวะกลัวมันใหญ่แล้วมันจะยืดเวลานะครับต้องเข้าไปดูก่อนนะแล้วกดจับเวลานะทุกคนนี่ลองจับดูนะครับว่าโอ้โห Toilet City มันยาวเกินแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ผ่านไป10วิแล้วทุกคนเรายังไม่โหลดไปหน้าไหนเลยผมสงสัยแล้วไอ้ไข่นี่มันคืออะไรวะเนี่ยเปิดได้ด้วยมันได้อะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับเฮ้ยชิลจังเลยเนี่ยไม่ต้องมาตั้งให้เหนื่อยเหมือนที่มารู้เลยเรียบร้อยได้35 บาทเลยตอนนี้ทำไม City ได้เยอะกว่าวะ รอบนึงใช้เวลาประมาณ2นาทีนะครับถึงจะจบอันนี้คืออะไรอ่ะ quest ประจำวันวะไม่รู้นะครับ เป็นตรงนู้นดีกว่านะครับ2นาทีขอจะเกิน2นาทีเอ้ยอย่าเกิน3นาทีก็โอเคแล้วนะครับ auto skip ทุกคนเริ่มจับเลยนะโอ้โหอันนี้โคตรไกลทุกคนไกลมากดูดิโหดูดิแบบใหญ่มากอ๋อแต่มันเคลื่อน2อันนะครับมาแล้วนะทุกคนตัวแรกโอ้โหแม่งรอนานมากตัวแรกเพิ่งเข้าไปตอน เดี๋ยวดูเวลา2นาทีนะครับตอนนี้เพิ่งผ่านมา2นาทีนะถ้าเกิน3นาทีแสดงว่ามันนานไปนะครับผมว่าเกินแน่เลยจบตรงนี้น่าจะแตกแล้วนะครับป้อมเราตอนนี้2นาทีครึ่งแล้วนะตาเมื่อกี้2นาที45วินะครับจบตอนนี้น่าจะ3นาทีได้เงินเยอะกว่านิดนึงก็คุ้มนะครับเฮ้ยเวลาเพิ่งผ่านไป15นาทีไม่ใช่เพิ่งดินานเหมือนกันนะเนี่ย15นาทีเนี่ยแย่แล้วแย่แล้วพี่มารู้มันจะถึงไหนวะยังไม่ได้สุ่มเลยมั้งพวกผม2คนเล่นกันไม่เป็นนะครับก็ใครอยากเล่นด้วยเนี่ยเอาไว้ผม stream นะทุกคนเข้ามาแจกตัวผมได้นะโอเคแตกนะครับทุกคนโอ้โหใช้เวลา ได้เงินเยอะมากทุกคนดูดิ45นะครับใช้เวลามากกว่าประมาณ10นะทุกคนประมาณ20วินะครับ แต่ให้เงินเยอะกว่าผมว่าคุ้มผมว่าคุ้มงั้นไอ้ตรงนี้ได้4-5นะครับเราจำไว้นะเราก็เข้าไปเข้านู้นต่อ นี่แหละอันนี้โรงงาน toilet โหอันนี้สั้นมากเลยอ่ะนี่คืออะไรวะไม่เคยเล่นเลยอ่ะอ๋อปล่อยนี่ไปเข้านี่โอ้โหด่านนี้สั้นที่สุดเลยปะเนี่ยสั้นที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยนะครับอะไรมาอะไรเงียบทำเหี้ยอะไรไม่ดี
เล่นสาธารณะได้เปล่าไปสาธารณะได้ไหม
ฮะ มึงจะทำอะไรไปขอไม่ได้
ไม่ได้ขอไปเล่นกับคนอื่นได้เปล่าหรือว่าเล่นคนเดียว
ไปทำอะไร เล่นคนเดียวดิ
โอเค
มึงก็โกงกูดิงั้นกูไปขอเด็กกูก็ได้ดิ
ดีแล้วครับไปถามก่อนเฮ้ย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 
พึ่งพาตัวเองพึ่งพาตัวเองจบไปกี่รอบแล้วเนี่ย
รอบเดียว
ตอนนี้เหลือเวลา12นาที
ชิว
ชิวเหมือนกันชิวเหมือนกันกูว่าชิวเออชิวเหมือนกันกูหาเงินได้200ละ
ไปละไปละ <laughs> โอ้โห
<laughs>
โอ้โหมันห่างกันได้200อ่ะทุกคนเราจบเกมแล้ว7 นาทีไปน่าจะได้อยู่ครับเฮ้ยเฮ้ยทำไมจะไม่ไหวชิหายละ
เอ้ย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 โหชิวจัดทุกคนโอ้โหได้30 บาทไม่ค่อยคุ้มนะครับอันนี้เราไปเล่นโอ้ตอนนี้ผมมี 199 แล้วนะครับ ไหนว่า Toilet City ดีกว่านะครับไม่ใช่ City นู่นตรงนี้ อันนี้ยาวนะครับ ได้เงินเยอะแต่จบนานหน่อย เอางี้ดีกว่า
ยังไง
อีก 10 นาทีเอาเป็นว่าถ้าเหลือ 30 นาทีเราไปเข้าเซิร์ฟสาธารณะได้
โอเคไปทำอะไรไปเทเล่นกับคนอื่น
โอเค แต่กูลงมาแจ้งให้คนอื่น
โอเคมาเขาจะได้อยู่ทุกคนแต่ไม่รู้จะได้ถึงเว็บไหนนะ
เพิ่มกฎกติกาเข้ามานะครับทุกคนถ้าครบ 30 นาทีเนี่ยผมจะไปเล่นกับคนอื่นกันนะครับให้คนอื่นมาแบกนะทีนี้แหละก็ต้องมาวัดนะครับว่าใครอ่ะจะดวงดีในการสุ่มบอกเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนผมในนี้ไม่ตั้งอะไรเลยนะปล่อยให้ตัวมันเดินเข้าชิวๆนะครับโอ้โหไอตัวนี้ไม่เคยเดินมาทำลายฐานเราถึงเลยนะครับตัวเล็กแม่งจัดการหมดมาเร็วมาเร็วมาเร็วอยากแพ้แล้วเนี่ยเรียบร้อยไปต่อไปต่อ 444 แล้วนะครับเยอะแล้วเยอะแล้วพี่มารู้จะเป็นไงบ้างเนาะมันน่าจะตั้งใจตั้งฐานอยู่นะส่วนผมก็ชิวๆนะครับ
รับตัวไป กินขนมรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะไหวไหมไม่ไหวอะเมื่อกี้เนี่ย เกือบแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอที่มาหลับชิบหายแล้วนั่นไงตายตายไม่ตายอีกเลยชิบหายละเหมือนจะไม่ไหว <laughs> ไปแล้วว่าต้องวางตรงนี้เยอะๆหากินเลยตรงเนี้ย ชิบหาย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่า เฮ้ยตัวนี้ไม่ตาย หลับอีกตายตายตัวบ้าเป็นอะไรหรอกมั้ง8 นาทีแล้วอ่ะยังไม่จบเลยอ่ะทุกคนเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหวิ่งอย่างเร็ว ตรงนี้ได้อยู่อัพไป โอ้ย ไม่ไหว ยิงดิไม่ยิงอ่ะ <laughs> เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อย 45 อิ่มจังเลยนะครับรีบนะครับรีบนะรีบรีบรีบโอ้ยผมอัพเล่นเลยไอ้แม่งยิงหมดเลยว่ะเดี๋ยวขายทิ้งก่อนเรียบร้อยทุกคน 45 นะครับตอนนี้เวลาก็ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเราสามารถไปเล่นคนอื่นได้แล้วนะฮัลโหลเจมส์ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้เหรอโอ้โหไวจังวะ
ไปเล่นคนอื่นได้แล้วเล่นคนอื่นได้แล้ว
คิดไม่ถึงไหนเลยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราปล่อยออกมาเลยนะครับทุกคนจะได้รีบแพ้ กด skip ไปเลย โหโหตัวไหนไม่ตันตัวไหนไม่ตันอัพให้ตันหมดไปมาอีกเราวางหมดทุกตัวนะครับทุกคนเราก็ตันทุกตัวแล้วด้วยตอนนี้เอ๊ะยังตัวนี้คลิปมา โหเลยละ 8,000 7,000 มากันตึม หลับยาวหลับยาวตายแน่ผมไปแล้ว ไม่น่ารอดทุกคน เรียบร้อยโหได้แค่60ไปเล่นกับคนอื่นดีกว่าทุกคน
เราต้องออกเข้าเซิร์ฟใหม่นะครับจะเล่นสาธารณะนะโอ้ยทุกคนอะไรวะเนี่ยคนเยอะมากเราต้องหาคนแบกนะครับมันจะมีใครแบกเราไหมแบกกูทีแบกกูทีใครจะเข้าไหมมีใครเข้าไหมมีใครเข้าไหมไอ้นี่เข้าไอ้นี่เข้ามาดิปะเข้ามาเข้ามาหนุ่มเข้ามานี่พิมพ์ภาษาไทยนะครับหาคน แบกครับหาคนแบกได้โปรดอยากลงตาแล้ว600แบกหน่อยใครก็ได้แบกหน่อยแบกเราหน่อยแบกเราหน่อยแบกหน่อยแบกหน่อย
มีได้แค่200เองอ่ะไหนมีใครจะแบกเราปะเล่นด้วยเออนี่นั่นไม่มีใครไหนเขาจะโหวตอะไรให้เรา เอาเขาออกเฉยเลย ออกบ้างดิเล่นด้วย เอาออกทำไมอ่ะจะเล่นด้วยอ่ะ มา คนไทยหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าไหวอะเราต้องออกแน่เลย เสียเวลามากตอนนี้
เฮ้ยมีคนเทรดอะไรให้หรอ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 ไม่ให้วะไม่จะให้เฮ้ยเฮ้ยเขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วไปด้วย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 โอเคไป3คนนี่แหละทุกคนมีคนช่วยแล้วผมขอภาวนาให้เขานี่นะทุกคนตัวดีๆ
คนโหดเขาไม่ช่วยกันเล่นเหรอเกมเนี้ย <laughs> ชิหายมาเร็วมาช่วยหน่อยได้คนเดียวเหรอเนี่ยเดียวก็ได้โอ้ย โหสองด้านนะเนี่ยจะหมดเวลาแล้วมั้งเนี่ยมันจะทันไหมเนี่ยยังไม่ได้สุ่มสักรอบเลยครับทุกคนโอ้ยเร็วเร็วเร็ว แต่ก็อ่อนกว่าตัวผมอยู่ดีเฮ้ยมีไข่ชมพูตรงตัวเฮ้ยมีสีอันนั้นเฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยทุกคนไปดูดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวอัพตัวก่อน เรียบร้อย มันจะมีอะไรให้เราเก็บตรงนี้ด้วย ปีนไงเนี่ย นี่ไง อ๋อเรามีไข่ให้เราเก็บอะเราจะเปลี่ยนต้นไม้ไงอะเปลี่ยนได้เหรออ๋อนี่ไง มา มาเอ๊ะเมื่อกี้มันจะขึ้นได้อะทำไมตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วอะเฮ้ย อืม อืม เอาอย่างงี้ เอ๊ะออกไม่ได้มีตัวแม่มเลย
เอ้าทำไมแยกกันมาออกมาแล้วมาแล้วเน็ตช้าๆมา3คนแล้วไหวกันไหมโอ้ยไอ้เหี้ยตัวกูโคตรกากเลยชิบหายแล้วแม่งไม่ช่วยตั้งกันเฮ้ยตั้งหน่อยโหลวัยรุ่นสวยแล้วทุกคนให้คนอื่นแบกเหมือนกูมาคนเดียวเลยมาช่วยตั้งหน่อยนะช่วยตั้งหน่อยโอ้ยไม่ไหวตัวไม่ไหวตัวนี้มีใครตัวโหดปะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงแซนต้านะครับแซนต้าแซนต้าทีวีแมนเฮ้ยมีคนโหดมีคนโหด skip มาเลยอย่างเงี้ยผมมันต้องโหวต skip อ่ะมานะครับเรามีคนช่วยโอ้โหมันมีแซนต้ากันนะมีอีเวนต์กันพวกเนี้ยโห แม่งเลื่อนโคตรเยอะส่งผมหวังว่าคนนี้จะไหวเฮ้ยมีคนไทยนะครับโหแม่งรอดมาตัวหนึ่งว่ะเฮ้ยเพื่อนไหวตัวเพื่อนยังโหดทุกคนเฮ้ย มีคนบอกว่าพี่ใช่ยูทูบเบอร์ใช่ไหม <laughs> ดูได้ไง <laughs> รอดูวันพุธนี้เลย <laughs> มีคนทักทายมีคนจำได้เฉยใครเจอผมชื่อเนี่ย Atgiz 1124แล้วแบบแล้วกดเข้าไปเป็นแอด1124ก็คือตัวจริงนะครับมันไม่มีใครก๊อปได้นะโอ้มีน้อง FC ทักนะครับโอ้ขอบคุณครับไม่น่าเชื่อว่าน้องเขาเล่น สกิบิดี้ทอยเล็ต ด้วยบอกให้น้องเขากด skip ให้นะครับเพราะว่าถ้าไม่กด skip นี่คือลำบากชิบหายเลยผมดูคลิปพี่หมดเลยโอ้ขอบคุณมากครับตัวผมนี่ทำสุดชีวิตแล้วทุกคนโอ้แม่งบุกว่าแตกไหมเนี่ยอุ้ยวูทุกคนวู้ยน้องเขาโคตรโหดอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทำไมอะ slow หรอแต่ไม่ตายว่ะโอ้โหน้องเขาตั้งช้าไปแตกปะเนี่ยฐานเรา โอ้โหลดไปนี่เลยนะทุกคน150ตัวผมกากแล้วว่ะทุกคนทำอะไรไม่ได้เลยตัวนี้โคตรใหญ่อ่ะแพ้แล้วแน่เลยโอ้โหตัวน้องแม่งโหดแน่ๆตัวเนี้ยยิงแรงมาก damage 1,200อ่ะตัวผมไม่ได้เท่าไหร่เนี่ย up level 4 damage 150ดูน้องเขาไม่ได้เลยอ่ะผมตั้งตรงนี้ดีกว่านะครับโอ้โหเราแพ้นะทุกคนได้มาแค่60เองอ่ะกลับไปล็อบบี้ดีกว่านะเดี๋ยวต้องหาคนโหดกว่านี้นะครับมาแบกเรามีใครมาแบกเราไหมใคร trade อ่ะเฮ้ยไททันคอกแมนเว้ยเว้ยให้จริงหรือเปล่ากดขอเลยอย่างเงี้ยกดขอเลยไม่ให้ด้วยขอสักตัวได้ไหมหนุ่มโหตัวเองโหดจังเลยอ่ะอะไรมั้งเนี่ยไม่มีกูกากไม่มีใครแบกเลยหรอแบกผมหน่อย ผมกากนี่มาแบกเร็วมาแบกเร็วเฮ้ยเหมือนคนนี้จะแบกเราปะเฮ้ยคนนี้แบกคนนี้แบกคนนี้แบกเขาบอกให้มาไปดินายนำนี่นายนำดินี่คนนี้แบกอุ้ยคนนี้ใจดีอ่ะน่ารักนะครับแบบนี้รักตายเลย ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณนะครับเพราะน้องเขาเป็นคนไทยนะเป็นพิมพ์ภาษาไทยอ่ะมายังเนี่ยเอามาแล้วมาแล้วมีพิมพ์ไปนะครับขอบคุณนะครับโอ้ยพิมพ์เคด้วยโคตรเย็นชาอุ้ยตัวอะไรอ่ะอะไรอ่านว่าอะไรวะไม่รู้แต่ที่มีคำว่าทีวีแมนอุ้ยไอ้นี่ฐานอะไรอุ้ยมันมีงี้ด้วยเหรอทุกคนเราลองพิมพ์ชมเขานะครับนายเก่งจังเลยอ่ะเราอยากได้ต้องทำยังไงที่ไม่รู้เขาได้เจอคนยังไงวะ แต่ผมเจอเด็กดีอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ทักทายกันนะตัวเขาโหดมากตัวนี้โหดมากเลยอ่ะอ๋อฐานนี้มันกันตัวออกมาได้ทุกคนเขาบอกให้เก็บเงินให้ได้900แล้วค่อยสุ่มนะครับนายลงไหวใช่ไหมทำไมตัวปล่อยผ่านไปหลายตัวแล้วอ่ะโอ้ยไหวไหวแต่เขาไม่ตั้งอ่ะอ๋อไหวที่มารู้เขาจะเจอคนยังไงวะทุกคนมันได้ลงยังเหอะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยโถส้วมไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ตัวนี้ damage 1000นะครับโอ้โหแม่งยิงไกลมากทุกคนเลเวล2เนี่ยดูมันยิงผมอยากเห็นมันยิงแล้วอุ้ยโอ้โหอุ้ยมันยิงทะลุหลายตัวด้วยทุกคนอุ้ย โกงจัดเว้ยแต่เริ่มไม่เข้าแล้วเนี่ยแม่งเลือดเยอะเกิน ตัวผมไม่ไหววะทุกคนอุ้ยแต่ตัวคนนี้โคตรตึงดูดิผมตั้งรับไว้ข้างหน้าให้ดีกว่านะครับทำตัวให้มีประโยชน์ที่สุดนะเพื่อเราจะได้แบกเราไหวอ๋อเพื่อนบอกอย่า skip แล้วไม่ไหวนะครับ skip มันออกมารัวเกินโอ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วคืออะไรเนี่ยจะแตกแล้ววัยรุ่นไหนบอกไหวไหนนายว่าไหวไงเพื่อนทำไมเราจะแตกแล้วช่วยอะไรปะเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยจะแตก no แตกโอ้ เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะผมพิมพ์ขอโทษเขาไปก่อนได้ปะขอโทษนะนายเราอ่อน <laughs> อุ้ยเขาโคตรมารยาทดีบอกไม่เป็นไร ออกมาเร็วตอนนี้เหลือเวลา14นาทีนะครับเหลือเวลา15นาทีนะที่14นาที14นาทีเจม
ได้สุ่มตัวยังมั่งอะ
ยังมึงอะ
ยังเหมือนกัน
เราสุ่ม900มึงกี่บาทแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง200เอ๊ะได้ยังไม่ถึง300เลย
เราต้องรีบจบนะครับแต่อันนี้อุ้ยเขาบอกว่าผมบอกว่าผมขอโทษที่ผมอ่อนเขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาก็เคยอ่อนโอ้โหมารยาทดีมากน่ารักที่สุดเลยอย่างนี้เฮ้ยเขาบอกว่าจบตอนนี้เดี๋ยวให้ตัวเราต้องรับเพื่อนเขาไว้นะครับหรือว่าเขารู้ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ไม่น่ารู้นะทุกคน ไม่ตายโอ้โหตัวนี้บุกมานี่คือจบเลยนะทุกคนผมทำอะไรไม่ได้แล้วอะจังหวะเนี้ยไม่แพ้แล้วทุกคนโอ้โหจบเลยจบสิ้นเลยโอ้เรียบร้อย15นะครับเหลือเวลาอีก6นาที
ได้สุ่มแค่สามเอ้ยไม่ได้สุ่มอีกรอบนึงอะ <laughs> เงินไม่พอ
มึงให้คนแบกไหม
ไม่มีคนแบกเลยไปเล่นกับใครก็ออกกดออกเลยเมื่อ
มีตอน
ไม่มีเลย
แรกมีคนพิมพ์ว่า FC ครับ <laughs> ขนาดไม่ได้เพื่อนกันในเกมแล้วเจมันเห็นชื่อกูอะไปไหนแล้ววะเมื่อกี้กูเพิ่งไปเจอคนมามันกูคุยดีกับมันนะเจมันบอกจบตอนนี้จะให้ตัว
ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
เหรอ
ใช่
อีก6 นาทีไม่ทันแล้วสุ่มตัวแล้วกันสุ่มให้พี่มารู้ได้ยินเลยเนี่ยไม่เล่นต่อแล้วมึงได้กี่ตัว
เล่นคนเดียว เออยังไม่ได้สุ่มเลย
เดี๋ยวก็ไปสุ่มดีกว่ายังไม่ถึง900เลยอ่ะไม่ถึงอ่ะยากกว่า900
เหมือนกันได้แค่3อะ
มาแล้วครับทุกคนเรารอเพื่อนเราเข้ามานะเมื่อกี้คนเมื่อกี้อยู่ไหนไหนว่าเฮ้ยมีคนทักอีกแล้วมีคนทักอีกแล้ว ขอบคุณครับเฮ้ยมีคนขอเทรดมานะครับนี่ไงคนนี้เขาให้อะไรเรามาไม่รู้ทุกคนอุ้ยให้ด้วยระดับเลยไอเจเพชรกูเนี่ย ขอบคุณครับที่ให้ตัวอุ้ยมีคนให้ตัวเรามา1ตัวอุ้ยมีคนเทรดอีกแล้ว <laughs> ให้หรออุ้ยให้หรอให้หรอเฮ้ยมีคนให้มีคนให้ <laughs> มีคนให้อีกแล้วเอาไม่กดออกเหรอเฮ้ยทุกคนผมได้มา2ตัวมีคนกดเทรดอีกแล้วเฮ้ยให้อีกแล้ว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 ไอเจมส์
บอสมาแล้วแต่ไงก็ชิวอะบอสตัวเดียวเองเลือดก็น้อย <laughs> จะได้กี่ตัวเนี่ย เรียบร้อยได้มาแค่นี้เองอะเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงเผื่อได้เผื่อทัน
อู้ขอบคุณครับ2ตัว3ตัวแล้วมีคนให้ตัวนี้มานะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวนี้ป่ะตัวนี้แล้วก็ไอตัวนี้นะครับอู้เราไปสุ่มกันดีกว่านะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมีคนให้เอ้ยตัวแล้วอุ้ยอุ้ยให้เหรออุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยมีน้องก็ให้ผมมา4ตัวแล้วว่าขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนมากนะครับโอ้โหทำให้ผมชนะพี่มารู้เลยมานะครับเราจะสุ่ม7รอบโอ้โหตัวธรรมะตัวนี้กากนะครับ โอ้โห หนักเลยตัวเนี้ย เหลืออีก3รอบสุดท้ายนะทุกคนโอ้โห เข็มปีโอ้โห หมดแล้วนะครับทุกคนเงินเราโอ้โหแล้วตัวเราโคตรกากเลยอ่ะนี่ตัวนี้เราเพิ่งได้มานะครับดีสุดเลยเนี่ยเราได้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ผมได้มา11ตัวทุกคนชนะแล้วมั้งเนี่ยตัวอะไรบ้างไม่รู้นะครับไม่เคยเล่นนะมีคนเทรดอีกแล้วอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเนี้ยให้หรอเอ้า มันแรกนี่หว่าแข่งกับพี่มาเลยอยู่ เหลือเวลาแค่1นาทีนะครับทุกคนตอนนี้เหลือเวลา1นาที40วิเจมส์สุ่มยัง
อ่ะ ยังไม่ได้สุ่มเลย
ไปสุ่มเฮ้ยเทรดอีกแล้วเทรดอีกแล้วให้อีก2ตัวอีก3ตัวอีก4ตัวอีก5ตัว
อะไรมีคนเทรดให้เหรอ
ไม่น้อง กูได้เป็น10ตัวแล้วเจมส์
ได้บอกเทรดไม่ได้
เด็กมันให้กู
อ้าว
ไม่กูสุ่มไป7ตัวเอางี้มึงแพ้กูแล้วล่ะเจมส์กูอ่ะมีเงินอยู่700เลยนะมึงรู้ไหมกูทำไง
ทำไง
รอดูในคลิปเลยไม่บอกโอ้เจมส์กูสุ่มไปเอง7ตัวแค่7ตัวก็ชนะแล้วป่ะมึงได้แค่3ตัวป่ะ
ได้บอกว่านับที่ตัวละครที่นั้น
หรือเป็น ก็ใช่ไงมึงได้ปีกเหรอ
ต้องดูก่อนอาจจะได้ก็ได้
ไปสุ่ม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 
เหลือกี่นาทีนับเวลาเลยกำลังอยู่ในแมป
เหลือ 46วิ
ฮะเหลือ46วิ
กูไม่ทันมึงก็แพ้นะ38 38
โอ้โหแล้วเมื่อกี้1นาที46เราตู้สุ่มอย่างไรวะเนี่ยนี่สุ่มแค่3ทีเอง
นี่ไงมึงมาแล้วไงมึงมาเห็นกูไอ้เจมส์พี่มารู้เนี่ยพี่มารู้
<laughs> เห็น
หมดเวลาแล้ว
ฮะได้อะไรเนี่ย
จะหมดเวลาแล้วเจมส์ซุ่ม
คอมมอน โอ้ย
อุ้ยมีคนให้ตัวกูอีกแล้วเจมส์ตัวเล epic เลย
<laughs> แพ้แล้วเนี่ย
มีคนให้ตัว epic กูอุ้ยขอบคุณครับ
ได้อะไรบ้าง
อุ้ยกูได้มา3ตัวกูจำไม่ได้เลยเว้ยเพราะตัวกูเยอะมากหมดเวลาครับทุกคน
ได้ตัวนี้มา
มึงได้ตัวกากใช่ไหม
ได้ตัวเนี้ยเห็นไหมโถส้วมยืนนั่ง
ตัวไหน ไหนกูไม่เห็น
ไอ้ตัวเนี้ยกดคลิกดูดิ
อีกไหนวะ
คลิกตรงตัวกูอะ
อ๋อกูมีเป็น10กูมี1 2 3 4 5 6 6ตัวไอตัวที่มึงสุ่มได้อะเจม
มึงสมได้ไอ้เนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ใช่กูสุ่มได้ไอโถส้วมนี่แหละแล้วก็อะไรนี่แหละกูจำไม่ได้แต่กูสุ่มไป7ตัวก็ชนะแล้วว่ะเจมแล้วเด็กให้ตัวนี้กูมาเจมดูดิดูมึงดูมึงกดดูที่ข้างล่างตัวอันสุดท้ายอะ
ดูอยู่
epic อะเฮ้ย
เยสปะไปลองชำระแค้นปะเราไปลองสักตาไหม
เจมมาเรียบร้อยนะครับพี่มารูแพ้ผมนะเดี๋ยวเราผมไปนี่กันเจมกูมีเทคนิคเว้ยมึงเห็นอย่างงี้ปะมึงกดเข้าไปกดมากูไปสตาร์ท
เอาไงไหน ได้เงินเยอะเหรอ
ปกติมึงเล่นมึงเลือกอะไร
เลือก
easy
อืม
กูเลือกโหดสุดแล้วกูก็ปล่อยให้มันแตกแล้วกูก็ได้เงิน3 นาทีมันจบใช่ไหมประมาณ2 นาทีกว่าๆกูได้มา30เหรียญ40เหรียญโดยที่กูไม่ต้องเอาชนะ20นาที
โอ้โหไอ้เหี้ย
กดอันแรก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 เป็นไงเจมเทคนิคกูอุ้ยตัวโคตรที่อุ้ยพี่ตั้ง
นี่ทำอะไรได้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะนั่งงูๆมั้งปล่อยมาเจมดูตัวกู
ไหน
บูมเป็นไงอุ้ยอุ้ยเท่
ไอ้เหี้ย
RPG กูดาวเท่าไหร่อ่ะกูดาว3 วิเท่มากอุ้ย damage 300อ่ะน้องเขาก็ใจดีมากให้กูมาในอากาศก็ได้แต่กูไม่รู้ไงเฮ้ยไปแล้วนะครับทุกคนผมชนะนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมหน่อยนะแล้วก็นะครับใครอยากได้ไก่ตันก็ไปซื้อร้านผมไว้นะ
<laughs>
ร้านอะไรนะเจม
มาแอค
มาแอคนะครับไม่มีคำว่าช็อป